ก่อนอื่นเรามาคุยกันเรื่อง fact ที่ผมบอกเนี่ยแหละว่าทำไมเกนชินแม่งถึงเป็นที่นิยมได้มากขนาดนี้ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ย เรามาเริ่มรู้จัก Genshin Impact กันก่อนสำหรับใครที่ไม่รู้จักเลยนะครับ Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมแนว Action RPG Open World นะครับ พัฒนาโดย miHoYo หรือปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็น HoYoverse ไปแล้วนะครับ พัฒนาลงให้แทบจะทุกแพลตฟอร์มเลย mobile PC Console มีหมดคุณเล่นเครื่องไหนอยู่ เปิดเล่นได้เลยนะ โดยที่เราจะได้รับบทเป็นนักผจญภัยที่หลงเข้ามาในโลกที่เรียกว่าเทวัตนะครับ ซึ่งเป็นโลกที่ประกอบด้วยหลากหลายวัฒนธรรมเลย แถมยังมีประวัติศาสตร์ยาวนานในแต่ละทวีปอีก
อืม
โอ้โห นักเดินทางอย่างเราเนี่ยที่ได้พลัดหลงกับพี่แท้ๆของตัวเองไป ก็ต้องพยายามเดินทางทั่วทั้งดินแดนเทวัตเพื่อตามหาพี่ของตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เราจะต้องไปเผชิญในเกมนะ ซึ่งเกนชินเนี่ยเปิดมาให้เล่นตั้งแต่ช่วงปลายปี 2020 นะครับ ช่วงประมาณเดือนกันยายนนะ จนปัจจุบันก็เกือบจะครบ 2 ปีเต็มๆแล้วอีกไม่นานนี้เองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราอิงจากเว็บ activeplayer.io นะครับ มันเป็นสถิติ เป็นเว็บที่รวบรวมสถิติละกันว่ามีผู้เล่นเกมเกมนั้นน่ะมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งเราไปดูสถิติมานะครับ ในรอบวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานนี้เอง <laughs> ซึ่งมันได้แสดงสถิติในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็คือเดือนมิถุนายนเต็มๆเดือนเนี่ย พบว่าณปัจจุบันครับ เกนชินเนี่ยเป็นเกมที่มีผู้เล่นเฉลี่ยต่อเดือน ยอดผู้เล่นเฉลี่ยต่อเดือนนะ ทั้งหมด
อือฮึ
62 ล้านกว่าคน
อา
62 ล้านคนนะ ที่แบบว่าเฉลี่ยต่อเดือนเข้ามาเล่นเฉลี่ยต่อเดือนนะ ถ้านับเป็นรายวันเนี่ย แม่งมีคน login เข้ามาในเกม เฉลี่ยต่อวันนะ8ล้าน3แสนคนต่อวัน
โอ้โฮ
<laughs> มีคน 8 ล้านคนที่แบบเข้าเข้าออกออกเกมในวันนั้นน่ะ
เยอะจัด
user ใหม่ที่เขาได้ตกเฉลี่ยเดือนละ 2-5 แสนคนต่อเดือนเลยนะ คือจำนวนผู้เล่นน่ะแม่งมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นทีละนิดทีละน้อยแต่ไม่มีลดลง
อืม
งงไหมเกมนี้แม่งแปลกตรงนี้คือมันเป็นสิ่งที่ทำได้ดีตรงที่ว่าเขาสามารถหาผู้เล่นใหม่ได้หลักแสนต่อเดือน จริงจริงๆมันเป็นตัวเลขที่ถือว่าน่าทึ่งมากๆนะสำหรับเกมที่กราฟิกเป็นอนิเมะแบบเนี้ย get ป่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มแหละเนาะเกมที่ออกมาเป็นแนวอนิเมะอนิเมะหน่อยอย่างนี้
อา
แต่ถ้าให้เทียบกับเกมโคตรฮิตอย่าง PUBG Mobile ก็ต้องบอกว่าตัวเลขยังห่างไกลกันนะ เพราะ PUBG Mobile เนี่ยผู้เล่นรายเดือนเขา500 กว่าล้านคน 500 ล้านนิดๆในขณะที่ Genshin เนี่ยประมาณ 62 ล้านอู้ห่างกันหลายร้อยล้านนะ <laughs> อันนั้นเนี่ยถือว่าเดือดจริงผู้เล่นรายวันเขา login กันมาวันละประมาณ 42 ล้านคน คุณพระรอบโลกนะรอบโลก
น่ากลัวจริง
<laughs> อันเนี้ยของจริง เกนชินก็เลยยังถือว่ายังเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแหละ แต่ว่าถ้าเทียบกับเกมที่แม่งประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยยังถือว่าเยาว์วัยยิ่งนัก <laughs> ยังถือว่ายังอ่อนด้อยยิ่งนัก
ประสบความสำเร็จแหละไอ้นั้นมันนั้นเดือดไปกูว่า <chuckles>
อันนั้นมันเดือดเดือดมากใช่ แค่รายวันนี้เกือบจะเข้าเกนชินทั้งเดือนแล้วนะ แต่ว่านะครับเกนชินก็อย่างที่บอกยังเป็นเกมที่ค่อยๆเติบโตในด้านผู้เล่นอย่างช้าๆนะเขายังมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆน่าสนใจมากว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นวันนี้เราเลยมี fact น่าสนใจที่อยากจะมาพูดถึงกันก่อนว่าทำไมเกนชินยังเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบันนะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นช่วงรู้มือไร่อย่างนั้นเลยนะ
เผื่อได้ อารู้ไหมมา
อ่ะน่าสนใจครับว่าค่าเฉลี่ยผู้เล่นเกนชินทั่วโลกเนี่ย 55% เป็นผู้ชายนะส่วนอีก 45% เป็นผู้หญิงแทบจะครึ่งๆเลยนะ
อืม
ถือว่า
ครึ่งๆเลยคือได้โอ้ได้หมด
ทำค่าเฉลี่ยได้ค่อนข้างดีนะผมว่า ถ้านับเฉพาะประเทศที่มีเอกลักษณ์ด้านความเป็นอนิเมะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขานับค่าเฉลี่ยเป็นผู้เล่นเพศชายเนี่ยสูงถึง 77% นะที่เฉพาะที่ญี่ปุ่นนะ ประเทศที่แบบว่าโอ้ my waifu นั่นอะ 77% มาค้นหาไวฟูในนี้ <laughs> ของญี่ปุ่นนะ <laughs> ประมาณนั้น
มันแปลกใจเท่าไร
ก็ถือว่าไม่น่าแปลกใจครับที่ยอดเติมตู้ล่าสุดที่ผ่านมาอย่างเยลันเนี่ยเฉพาะของญี่ปุ่นนะยอดแม่งสูงปรี๊ดมาก
อา
เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเขาก็น่าจะหลงไหลในจุกระแร้กันนะครับในความงดงามนะ
<chuckles>
ก็ไม่แปลกแหละ 71% ก็คงเติมไปเกินครึ่งนะ
อืม
โดยที่ครับค่าเฉลี่ยอายุผู้เล่นเกนชินเนี่ยรอบโลกนะจะอยู่ราวๆ35 ปีโดยประมาณนะครับ โดยที่มีผู้เล่นอายุต่ำกว่า25 ปีเล่นอยู่ถึง 27% จากทั้งหมดนะก็คือคนอายุแบบน้อยกว่า25ยังวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นอยู่ ก็1/4ของเกมก็เป็นผู้เล่นเกือบๆจะวัยรุ่นนะครับ ประมาณนั้น
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นตะลุงไง <chuckles> เหี้ย
ตะลุงก็เยอะไงคือตะลุงอะเยอะสุดเก็ตป่ะตะลุงวัยแบบประมาณ
เออ
30-35 อะไรอย่างเงี้ยเยอะสุดแล้ว <laughs> ก็คือวัยกูนั่นแหละ
เดี๋ยวมึงเพิ่ง กำลังจะมึงเพิ่งเข้าใจเย็นใจเย็นไม่ขนาดนั้น
ก็ประมาณนั้นก็วัยเราเนี่ยแหละ
อาวัยเรา
ครับผมแล้วก็ค่าเฉลี่ยผู้เล่นที่มากที่สุดในเกนชินนะ 40% เป็นชาวเอเชีย คืออันนี้ผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่อินโดญี่ปุ่นมาเลเซียแน่นอนว่าจีน โซนเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละก็เป็นผู้เล่นที่อยู่ในเกมนี้ค่อนข้างเยอะที่สุดก็คือ 40% เลยทีเดียวนะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากเพราะเกือบครึ่งหนึ่งของเกมเนี่ยเป็นชาวเอเชีย
อืม
ในขณะที่ยังมีการแยกเป็นโซนยุโรปโซนอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ตะวันออกกลาง blah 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 เอเชียแม่งกินไป 40% ละแม่งเยอะมาก ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเหมือนกับค่านิยมของทวีปฝั่งเนี้ยเนาะก็ค่อนข้างที่จะอินกับculture pop culture แบบอนิเมะอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ในช่วง quarter แรกของปีนี้ก็นับตั้งแต่เดือนมกราจนถึงมีนาคมเนี่ยเกนชินนะ เป็นเกมกาชาที่ฟันรายได้ทั่วโลกนับเฉพาะไตรมาสแรกนะ ปาเข้าไป567ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 20,000 ล้าน เฉพาะ3เดือนแรกของปี แม่งแดกไป561ล้านดอลลาร์แล้วนะครับแซงหน้าพวกเกมม้าอุมะมุสุเมะแซงหน้าลินเนตดับเบิลไปแบบเท่าตัวเลยเยอะมากนะครับส่งผลให้เกนชินเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่ทำยอดเติมเงินได้ 1,000 ล้านดอลลาร์ทุกๆ6เดือน คือถือว่าเยอะมากๆเรียกว่าฟันเงินในกระเป๋าผู้เล่นได้แบบกระจุยกระจาย
รวยจัด <chuckles>
<laughs> ยอดรวมจนถึงปัจจุบันนะรู้ป่ะ HoYoverse เนี่ยแม่งฟันเฉพาะจากเกนชินเกมเดียวนะฟันรายได้ไปทั้งหมด 3,000 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ100,000 ล้านบาทไทยอ่ะ แสนล้านอยู่ในกระเป๋าของเขาแล้วอันนี้ไม่รู้นะว่าทุนในการทำเกมหรือว่า ในการจ้างทีม development เนี่ย มันเท่าไหร่แต่มันไม่มีทางถึงแสนล้านแน่ๆ <laughs> แสนล้านนี่คือกูว่าเป็นกำไรไปก็เนี่ยแหละหลายหมื่นล้านแล้วอะไรประมาณนั้นฟันแบบเน้นๆนะและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดฟันเงินคนเล่นแต่อย่างใดด้วยเขาจ้องจะเล่นคุณ ต้องระวังกันไว้นะครับ และถ้าเราจะมาเจาะลึกลงไปอีกว่าเฮ้ยในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไหนที่เขายังคลั่งไคล้เกนชินจนเติมไปเยอะแยะขนาดนี้วะผมก็มีกราฟมาให้ดูเหมือนกัน
โอ้โฮ ละเอียด
ผมก็มีกราฟมาให้ดูเหมือนกัน
พระเจ้าช่วย
<laughs>
<chuckles> พุ่งดีด ดีดสัส <chuckles>
อันนี้เนี่ยเป็นกราฟคนเล่นก่อนกราฟคนเล่นของเกนชินนะครับในช่วงตั้งแต่เปิดเกมนะ
ครับ
อันนี้จะเห็นว่าผู้เล่นเนี่ยดีดแบบดีดขึ้นมาที่20ล้านตั้งแต่ช่วงเกมเปิดเดือนแรกเลยแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปถึง60กว่าล้านประมาณนั้นนะครับขึ้นเยอะมาก
อืม
แล้วอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมบอกว่าเนี่ยมียอดเติมเงินเกมเฉพาะไตรมาสแรกอะที่เยอะที่สุดถ้าเทียบกับหลายๆเกมอย่าง Rise of Kingdom ที่บอกว่าฟันเงินคนเล่นเยอะสู้เกนชินไม่ได้นะในช่วงนี้ <laughs> ช่วงไตรมาสแรกเกนชินนี่จัดหนักจริงนะครับ
อื้อฮือ โหดมาก
ใช่แล้วก็กราฟที่ผมบอกว่าใครเติมเยอะที่สุดเนี่ยก็มีกราฟมาจะเห็นว่าพี่ญี่ปุ่นเนี่ยแกนำริ้วเลย ญี่ปุ่นแกพุ่งไปเติมราวๆ90ล้านดอลลาร์นะครับจาก500ล้านในช่วงไตรมาสแรกนะญี่ปุ่นประเทศเดียวอ่ะก็ปาเข้าไป90ล้านดอลลาร์แล้วหรือราวๆ 3,200 ล้านบาทไทย มาจากญี่ปุ่นทั้งที่เป็นประเทศแม่
ญี่ปุ่นนี่โหดจริงว่ะ
ประเทศผู้ให้กำเนิด culture อนิเมะ เกมจีนเอา culture อนิเมะมาขายญี่ปุ่นญี่ปุ่นแม่งโดนละโดนจีนเล่นละ <laughs> โดนจีนดูดมาละ
โอ้นี่มันโดนมาเยอะแล้วแหละ อันนี้ก็แค่โดนหนักเลย
คุณพระ
<chuckles>
เดือดจริงๆนะก็ญี่ปุ่นเป็นเหยื่อรายใหญ่นะครับที่โดนสูบเงินไปกว่า90ล้านดอลลาร์รองมาก็เป็นสิงคโปร์เกาหลีใต้สวิสฮ่องกงนะครับจีนก็มาจีนก็ติดนะแต่ไทยนี่ไม่ติด top เลยนะน่าเสียดายแสดงว่าวาฬไทยเรายังไม่เดือดเท่าวาฬประเทศอื่นนะครับ
วาฬไทยมีจำนวนจำกัด <chuckles>
ใช่ใช่อาจจะไม่เท่าวาฬประเทศอื่นวาฬประเทศอื่นนี่น่าจะเดือดจริงนะ
ประเทศอื่นวาฬเยอะกว่า <chuckles>
<laughs> เยอะแบบกระจุยกระจายนะ
เศรษฐกิจครับ <chuckles> ครับ
ก็จากสถิติที่ผมเหลาๆมาทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นข้อแสดงให้เห็นชัดแล้วหรือเปล่าว่า Genshin Impact เนี่ยแม่งยังเป็นเกมที่ได้รับความนิยมทั่วโลกและยังสร้างผู้เล่นใหม่ได้เรื่อยๆเลย